สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อ มากินอาหารเช้า ไข่เจียวหมูสับ หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ ไข่เจียวหมูสับ หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศแซ่บๆเด้อพี่น้อง เป็นอาหารเช้า อาหารจานด่วน กินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเจ้าก็ดี แซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ย อาหารเช้าวันนี้ ได้เทิงโปรตีน ได้เทิงวิตามิน มะเขือเทศก็เสริมสร้างธาตุเหล็กในร่างกายเนาะพี่น้อง หอมหัวใหญ่ก็ช่วย หมูสับก็เป็นโปรตีน ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อ